ติ๊กต็อก วันนี้เป็นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภารอบสุดท้ายนะครับท่านที่เคารพครับ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ด วุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวนสองร้อยคน ซึ่งมาจากการเลือกกันเองของบุคคล ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพ ลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคม โดยในการแบ่งกลุ่มต้องแบ่งในลักษณะที่ทำให้ประชาชนซึ่งมีสิทธิ์สมัครรับเลือกทุกคนสามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้แล้วก็ยาวเลยครับท่านที่เคารพ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องศึกษาให้มากก็คือว่า ลักษณะต้องห้ามเดี๋ยวก็ร้องกันอีลุงตุงนัง มาตราหนึ่งร้อยสิบสามสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมตนอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใดๆทฤษฎีครับท่านที่เคารพมาตราหนึ่งร้อยสิบสามก็ต่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ <laughs> ทฤษฎี มันไม่มีทางหรอกที่จะไม่อยู่ภายใต้ช้างในห้องหรืออานัตของ ผู้มีอำนาจ ในสังคมทีนี้ประเทศไทยผู้มีอำนาจในสังคมวันนี้ก็คือทหารนะครับท่านที่เคารพไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ รวมถึงตำรวจทหารสูงสุดกองทัพไทย เคกบาลสวยังไงก็ได้ว่า ประธานศาลปกครองสูงสุดนั่งคนนี้นะ เจ้านายสั่งมา มันก็จุกตูดนะครับค้านไม่กี่คนหรอกก็เหมือนที่ผ่านมา ประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่ อำนาจวุฒิสมาชิกที่แฝงเร้นต่อเนื่องจากรัฐธรรมนูญโมฆะฉบับนี้ สองร้อยหกสิบเก้าสวะศูนย์คะแนน แต่เที่ยวนี้เนี่ยการเลือกกันเองนี่ก็เห็นได้ชัดเพื่อนผมลงไปสมัครสวตกตั้งแต่ระดับอำเภอศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แล้วก็มีชื่อเสียงเอ็งงังพอก็ยิงสอบตกครับ มั่นใจจังแหมสายตะพายแดงชั้นสี่ผมบอกว่าตกตั้งแต่วันแล้วเพราะฉะนั้นผมอายุเจ็ดสิบแล้วก็เกษียณตัวเองไม่ไปสมัครหรอก จากแสนคะแนนที่ประชาชนเลือกถ้าไปสมัครตกตั้งแต่ระดับ อำเภอฉวางธรรมพนาราพิปูลละมั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดพอถึงจุดที่จะเลือกระดับจังหวัดแกไปเลือกคนจบป หก อ่ะ ไอ้เพื่อนผมเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์พุ่งเข้าไปถามทำไมท่านไม่เลือกผมบ้างอ่ะผู้เชี่ยวชาญตรงๆกันเนี่ยผู้ว่าว่าเขาจะเลือกคนนี้มีอะไรไหมสิทธิเสรีภาพ <laughs> เพราะฉะนั้นสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยคนวันนี้ที่ได้จาก สามพันแปด สิบ สามคนเนี่ย ก็จะต้องรอซิกอ่ะ และวันนี้เนี่ย ไก่เขาเรียกอะไรอ่ะหมาเห่าอ่ะ ทุกคนมันมีบล็อกอยู่แล้วนี่เหมือนเวลาเขาสอบปรนัยทุจริตอ่ะที่ผมจับมาได้ในกรมการปกครองมันกำหนดเลยเบอร์หนึ่งเบอร์แปดเบอร์สิบห้าเบอร์สิบหก สอบได้ ไม่ต้องสนใจอ่ะ ครั้งหนึ่งอธิบดีกรมการปกครอง